สวัสดีครับผมไพโรจน์ บุตรเผียนครับประธานกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนและสิ่งแวดล้อมตำบลปะกาไสครับ เอ่อผมได้ ทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์มา ถึงปีนี้นะครับเป็นเวลา สิบหก ปีนะครับสิบหก ปีด้วยกันที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับป่าชายเลนอยู่กับน้ำกับคลองอยู่ตลอดมานะครับ ก็ วันนี้ก็ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการ ที่หลายคนวิตกว่าการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน จังหวัดกระบี่นั้นจะกระทบจะมีผลกระทบกับป่าชายเลนหรือสัตว์น้ำนะครับผม จากที่ ได้สัมผัสมานะครับจากโรงไฟฟ้าเก่า เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าเก่านี้ก็เดิมเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับแล้วก็เป็นโรงไฟฟ้าสมัยเก่า ที่ไม่มีเครื่องดักจับฝุ่นละอองอะไรต่างๆไม่มีนะครับ ในส่วนของการ เผาไหม้ถ่านหินก็เหมือนกันนะครับถ่านหินที่ได้รับการเผาไหม้จากการ เอาไปใช้แล้วนะครับ ในส่วนส่วนหนึ่งนะครับจะไหลลงสู่คลองปะกาไสนะครับลงไป หมักหมมอยู่ก้นคลอง นะครับ ก็ไม่เห็นว่าจะมีผลกระทบกับปลากุ้งหอยปูปลาเหล่านี้นะครับแต่จะกระทบนิดหนึ่งก็คือการที่อาจจะทำให้คลองลำคลองเนี่ยตื้นเขินขึ้นมาบ้างแต่ว่าไอ้กากถ่านหินเหล่านั้นที่เผาไหม้นะครับจะไม่มีผลกระทบกับปลานะครับในส่วนของน้ำที่ เอ่อ เป็นน้ำที่ระบายออก จากระบบหล่อเย็นนะครับไหลลงสู่ลำคลองก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะมี มีลักษณะของการบำบัดความร้อนมาแล้วนะครับผ่านกรรมวิธีมาแล้วนะครับมันจะมีเฉพาะความอบอุ่นความอุ่นของน้ำนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำให้ปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆนะครับได้รับอันตราย ครับในส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับฉะนั้นคิดว่า โรงใหม่นะครับโรงใหม่ที่จะสร้างใหม่นี้ นะครับเทคโนโลยีสูงมากสมัยใหม่นะครับก็คงจะไม่มีผลกระทบอย่างที่ทุกคนวิตกกังวลกันนะครับเพราะว่าหลายหน่วยงานที่เข้ามาให้ความรู้กับชาวบ้านว่าการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่เนี่ยนะครับจะสร้างผลกระทบให้กับสัตว์น้ำบ้างป่าชายเลนบ้างอะไรหลายๆอย่างนะครับที่จะเกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนบ้างนะครับแต่เรามานึกนะครับว่าสมัยนี้นะครับ เทคโนโลยีทุกๆประเทศนะครับต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ นะครับมีคุณสมบัติแล้วมีศักยภาพสูงมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการสร้างโรงไฟฟ้าผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับจะไม่นำอันตรายมาสู่ชุมชนมาสู่ชาวบ้านมาสู่ชีวิตของพี่น้องประชาชนเพราะว่าการสร้างโรงไฟฟ้าโรงหนึ่งเนี่ยนะครับบุคลากรที่จะเข้ามาทำงานในในในส่วนนี้ก็มีมากมาย ทีนี้ถ้าการออกแบบโรงไฟฟ้ามาได้รับ จะทำให้เกิดอันตรายกับ ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนงานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงชุมชนใกล้เคียงถ้าเกิดภาวะ ที่ไม่สามารถจะป้องกันตรงนี้ได้เนี่ยครับผมคิดว่ารัฐบาลคงจะไม่ทำนะครับทีนี้ผู้บริหารของการไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับคนงานก็อยู่เป็นร้อยเป็นพันทีนี้ถ้าเกิดอันตรายเหมือนอย่างที่ท่านด็อกเตอร์ต่างๆ เอ็น จี โอ ต่างๆนี่เข้ามาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่าคงจะไม่เป็นความจริงนะครับ ผม จากข้อสังเกตนะครับที่ผมสังเกตมาจากที่ผมเป็น คนที่อนุรักษ์ คนหนึ่งที่สำคัญคนหนึ่งในตำบลปกาสัยนี่ผมคิดว่าคนอื่นเนี่ยคงจะไม่ทำงานในเกี่ยวเรื่องนี้มากเท่ากับผมนะครับสิบหกปีที่ผมอยู่เนี่ยผมสังเกตดูว่าการตื้นเขินอะไรก็ตามผลกระทบที่ทำให้คลองตื้นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดกับการบุกรุกป่า นะครับท่านนึกออกไหมว่าการบุกรุกป่าผมยกตัวอย่างว่าบุกรุกป่าที่เขาพนมอย่างนี้นะครับหลายคนคิดว่าปกาสัยไม่มีผลกระทบแต่มันไม่ใช่นะครับการบุกรุกป่าที่เขาพนมเนี่ยในเมื่อป่าไม่มี นะครับภูเขาไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวดินไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวฝนตกมากๆมันก็จะไหลลงสู่ลำคลองน้ำที่ขุ่นนะครับตัวสำคัญน้ำที่ขุ่นที่ไหลมาเป็นเป็นดินเลนเนี่ย พอมาถึงกระทบกับน้ำทะเลที่มันหนุนอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้น้ำที่ไหลเชี่ยวเนี่ยมันจะ มันจะนิ่งอะแต่นิ่งวนอยู่ทีนี้มันจะตกตะกอน นะครับทีนี้พอตกตะกอนปั๊บนี่หลายคนเข้าใจว่า มลภาวะเหล่านี้ที่มาทับถมเนี่ยมันจะเกิดจากการไฟฟ้าจากเกิดจาก การสร้างโรงไฟฟ้าที่จริงไม่ใช่นะครับถ้าทุกคนสังเกต นะครับมันไม่ใช่แล้วเรื่องถ่านหินก็เหมือนกันนะครับที่เขาคิดกันว่าถ่านหินเนี่ย ที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยมันจะมีเกิดอันตรายกับสัตว์น้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับจะทำให้เกิด มลพิษต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคลองปกาสัยนะครับคลองปกาสัยมีถ่านหินที่โผล่อยู่เหนือเหนือผิวดินนะครับที่อยู่ในน้ำอ่ะที่น้ำมันแช่อยู่สองสามจุด นะครับ ผมยกตัวอย่างจุดแรก จุดแรกนะครับเหนือ เอ่อเหนือ เหนือปากท่อน้ำที่ โรงไฟฟ้าใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ เขาเรียกว่าท่าชูพรานตรงนั้น นะครับฝั่งนั้นจะมีถ่านหินโผล่ขึ้นมา เหนือผิวดินมากมายนะครับแล้วมาลอยอยู่กลางน้ำเนี่ยน้ำจะแช่ตลอด ผมว่าไม่ใช่แค่ ร้อยปีนะครับมัน ตั้งแต่เริ่มมีคลองปากาไสเนี่ย นะครับถ่านหินเหล่านี้มันก็โผล่มาอยู่แล้ว ทีนี้ ตรงจุดอีกจุดหนึ่งเป็นจุดใหญ่ที่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าเก่าที่เขายุบไปแล้วนะครับ ตรงนี้นี่จะลึกลงจากผิวดินประมาณไม่ถึงห้าเมตรด้วยซ้ำ เป็นแหล่งถ่านหินทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วผมถามว่า ถ้าถ่านหินเกิดอันตรายกับกุ้งหอยปูปลาสัตว์น้ำอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าคลองปากาไสป่านนี้จะมีปลาเหลืออยู่ไหม นะครับเพราะว่าการแช่ตรงนั้นมันไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆนะครับ เนี่ยผมพาไปดูได้นะครับถ้าใครไม่เชื่อ ถ้ามีเวลาอยากจะเชิญนักข่าวอยากจะเชิญพวก เอ็น จี โอ อยากจะเชิญไอ้ด็อกเตอร์ต่างๆที่เขาสงสัยเนี่ยอยากจะพาไปดูว่ามันจริงไหมอย่างที่ผมพูดไหม นะครับอันนี้ทำให้ผมมั่นใจว่าการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะครับ มันมัน อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่เพียงเล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับ ขั้นว่าทำอันตรายให้กับ ชีวิต คนและก็สัตว์ นะครับชีวิตของคนและก็สัตว์นะครับ และอีกอย่าง ในส่วนเหล่านี้นะครับ มันมีเครื่องป้องกันที่อย่างที่พูดว่า เป็นเครื่องป้องกันที่ทันสมัยที่สุดแล้วมีศักยภาพที่สุด นะครับทีนี้พี่น้องชาวบ้านอยากจะเรียนให้ทราบว่าถ้าพี่น้องไม่เชื่อ รัฐบาลนะครับไม่เชื่อรัฐบาลซึ่งเป็นหน่วยงานที่ต้องพัฒนาประเทศชาติ รัฐบาลนี้ต้องเป็นองค์กรที่สำคัญที่สุด นะครับที่จะต้องมาพัฒนาประเทศชาติมาพัฒนาสังคมทีนี้ถ้าเราไม่เชื่อเลยเราจะเชื่อใคร นะครับ ผู้บริหารการไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อเขาซึ่งเป็นเจ้าของหน่วยงานเขาประกาศอยู่ว่าเขารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดที่จะเกิดขึ้นในชุมชน นะครับถ้าเราไม่เชื่อแล้วเราจะเชื่อใคร ผมให้คุณตัดสินนะครับว่าระหว่าง เอ็น จี โอ ระหว่างด็อกเตอร์ที่มาเที่ยว พูดคุยอยู่กับพี่น้องเนี่ย ระหว่างด็อกเตอร์เหล่านี้กับ เอ็น จี โอ เหล่านี้กับรัฐบาลกับผู้บริหารการไฟฟ้าที่ให้ข้อมูลคุณนี่คุณจะเชื่อใคร นะครับคุณเชื่อ เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ มาพัฒนาประเทศชาติเราได้ไหม นะครับก็คงจะไม่ได้ นะครับ และนี่แหละเป็นส่วนสำคัญหนึ่งที่พวกเราได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุน นะครับให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าต่อไปนะครับ เพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าการที่ ทุกคนขึ้นมาต่อต้านเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เป็นกิจกรรมของระดับประเทศชาติ นะครับแต่มันเป็นผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่ง นะครับ ของคนส่วนหนึ่งที่มาสร้างความขัดแย้งนะครับถ้าเป็นผลประโยชน์ของชาติจริงๆมันไม่ใช่ความขัดแย้งนะครับเพียงแต่เราเห็นต่างใช้มีความคิดต่างกันเท่านั้น นะครับ เมื่อมีความคิดต่างกันเราก็ต้องใช้เหตุผลเข้ามาเข้ามาจับนะครับไม่ใช่เอาความแตกแยกเข้ามาจับทีนี้การแตกแยกนี่มันใช้ได้เฉพาะการขัดผลประโยชน์กันเท่านั้น นะครับการขัดผลประโยชน์เท่านั้นแต่ความคิดต่างไม่ถือเป็นการขัดแย้งนะครับ เราความคิดต่างนี้เรามาล้างกันด้วยเหตุผลด้วยเหตุด้วยผล นะครับ ใครมีเหตุผลยังไงก็นำมาชี้แจงนะครับ เหตุผลของคุณสามารถที่จะเชื่อและให้คนอื่นตามได้ไหม นะครับเหตุผลของผมเป็นจริงไหมตามที่ผมกล่าวอ้างไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมา มามาเล็งถึงผลนะครับ ของทั้งสองด้านทั้งสองฝ่ายนะครับบอกตรงๆว่า ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องของการขัดแย้งนะครับการการยื่นหนังสือเมื่อสามสองสามวันที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับเราอย่าคิดเป็นการขัดแย้งผมไม่อยากให้พี่น้องทุกๆคนคิดในเรื่องของการขัดแย้งนะครับ เราให้เราคิดว่าเป็นผลต่างกันเท่านั้นนะครับเรียนไปถึงพี่น้องที่ คัดค้านในเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านอย่านำไปเสนอให้ บิดเบือนให้ผิดเพี้ยนจากที่เราพูดคุยจากที่เราได้ดำเนินการไป นะครับผมอยากจะให้พวกเรามาพูดคุยกันถึงเหตุผลที่มากกว่า นะครับ ทีนี้ ในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรอื่นๆที่มาร่วมกับเราในวันนั้นอย่างกลุ่มหลายๆกลุ่มเป็นสิบกลุ่มนะครับวันนั้นที่ศาลากลางนะครับ คือเรามาเห็นตรงกันนะครับเราเราได้ประชุมเรามีความเห็นตรงกันว่า เราสมควรแล้วนะที่จะต้องลุกขึ้นมา เพื่อที่จะ มาสนับสนุนให้กิจกรรมของระดับประเทศชาติเนี่ยได้ดำเนินการต่อไป นะครับ อันนี้ก็ ยืนยันนะครับ ยืนยันแล้วก็ท้าทาย ว่าใครที่ยังสงสัยว่า ถ่านหินเป็นอันตรายกับน้ำกับสัตว์น้ำเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับว่าที่คลองปกาสัยอย่างที่ผมกล่าวนี้นะครับมีจริงไหม นะครับอย่างน้อยสองจุดนะครับที่ถ่านหินโผล่มาออกมาแช่น้ำอยู่ นะครับ ครับในส่วนนี้ก็ ขอสรุปนะครับว่าการดำเนินการของพวกเราเนี่ยในส่วนของกลุ่มต่างๆชมรมต่างๆและก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชน รวมทั้งผมซึ่งเป็นประธานกลุ่มรักนะครับเราจะดำเนินการต่อไปแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ เพื่อความถูกต้องและก็เพื่อให้ประเทศชาติได้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีพลังงาน ผมเรียนทุกท่านว่า สิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นการพัฒนาใดๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศชาติก็จะไม่มีวันที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะพลังงานไฟฟ้าเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาประเทศครับ ขอบคุณครับ